วันนี้เราจะมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียว สู่ความสำเร็จในการสร้างสรรค์บทความวิจัยระดับโลกนะครับ เราจะไม่ได้มองแค่ว่า เอ๊ะ เขียนยังไง แต่จะเจาะลึกไปถึงแก่นเลยว่าเราจะสร้างคุณค่าที่ปฏิเสธไม่ได้ขึ้นมาได้ยังไง เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมงานวิจัยบางชิ้นที่ดูเหมือนจะดีมากเลยนะ แต่กลับถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า เฮ้ มันมีสูตรลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบทความที่ได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับท็อปๆจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับนั้นกัน และคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ในสองคำนี้เองครับ ไม่ว่างานวิจัยจะดูซับซ้อนแค่ไหนก็ตามนะ แต่หัวใจหลักๆ เลยที่วารสารระดับโลก เขาใช้ตัดสินงานวิจัยเนี่ย มีแค่คุณค่าหรือ value กับความน่าเชื่อถือหรือ reliability คือถ้างานเรามีคุณค่าแต่ไม่น่าเชื่อถือ มันก็เป็นได้แค่ไอเดียดีๆ ที่พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันน่าเชื่อถือสุดๆ เลย แต่ไม่มีคุณค่า มันก็กลายเป็นแค่งานที่ไม่มีใครอยากอ่านอยู่ดี เอาละครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากหลักการสำคัญ จากนั้นไปดูกันที่วิธีการสร้างคุณค่า กระบวนการที่ต้องรัดกุมมากๆ การนำเสนอที่ต้องเป๊ะ แล้วก็วิธีที่จะก้าวไปสู่ระดับท็อป และปิดท้ายด้วยกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลยครับ ย้ำอีกทีนะครับสองเสาหลักนี้แหละ คือตัวกรองแรกเลยที่รีวิวเวอร์หรือผู้ประเมินใช้มองงานของเรา คุณค่ามันคือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมฉันต้องอ่านเรื่องนี้ ส่วนความน่าเชื่อถือก็คือคำตอบของคำถามที่ว่า แล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอ เราต้องตอบสองคำถามนี้ให้เคลียร์ครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การสร้างคุณค่าครับ หรือก็คือการทำให้งานวิจัยของเรามันมี Impact มีความหมายที่สำคัญและโดดเด่นออกมาจริง ๆ การสร้างคุณค่าเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเป็นนักสำรวจครับ เราต้องหาช่องว่างหรือที่เรียกกันว่า research gap ในแผนที่ความรู้ให้เจอให้ได้ มันคือจุดที่ยังไม่มีใครเคยไปถึง คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆ การค้นพบช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือจุดกำเนิดของความสดใหม่และความน่าสนใจทั้งหมดในงานวิจัยของเราเลย พอเราเจอช่องว่างแล้วใช่ไหมครับคำถามต่อไปที่ทรงพลังที่สุดที่ต้องตอบให้ได้ก็คือ so what แล้วยังไงล่ะ การค้นพบนี้มันสำคัญกับทฤษฎีเดิมๆยังไง มันเอาไปช่วยแก้ปัญหาอะไรในโลกแห่งความเป็นจริงได้บ้าง และที่สำคัญเลยนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญแค่ในวงเล็ก ๆ หรือเป็นประเด็นที่คนทั้งโลกควรรู้ จุดนี้แหละครับที่แยกงานวิจัยที่ดีออกจากงานวิจัยที่ยิ่งใหญ่ โอเคครับ พอเรามีไอเดียที่มีคุณค่าแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ สอง ของสมการ นั่นก็คือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไอเดียของเรามันน่าเชื่อถือ ผ่านกระบวนการวิจัยที่แข็งแรงมากๆ และก็ต้องโปร่งใสด้วย ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจาก สาม อย่างนี้เลยครับ หนึ่ง คือทำซ้ำได้หรือ reproducible หมายความว่าเราต้องอธิบายวิธีทำอย่างละเอียดจนคนอื่นสามารถทำตามได้เป๊ะๆเลยนะ สอง คือความเที่ยงตรงหรือ validity คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเครื่องมือที่เราใช้วัด มันวัดในสิ่งที่อยากจะวัดจริง ๆ และสุดท้ายความน่าเชื่อถือหรือ reliability ของการวิเคราะห์ ก็คือไม่ว่าใครจะมาวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้ด้วยวิธีเดียวกันกับเรา ก็ควรจะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันครับ จุดนี้สำคัญมากๆเลยครับ ลองดูความแตกต่างบนสไลด์นี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือการรายงานผล ซึ่งก็แค่บอกว่าเราเจออะไร แต่สิ่งที่วารสารระดับท็อปเขามองหาคือสิ่งที่อยู่ด้านขวาครับ คือการวิเคราะห์ ซึ่งมันคือการตอบคำถามว่า แล้วสิ่งที่เราเจอมันหมายความว่ายังไง มันไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีเดิมได้ยังไง และมันกำลังจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราไปในทิศทางไหนบ้าง และแน่นอนครับ รากฐานที่สำคัญที่สุดของความน่าเชื่อถือก็คือจริยธรรม ความซื่อสัตย์ต้องมาก่อนเสมอเลย เรื่องการคัดลอกผลงานหรือการบิดเบือนข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงในวงการวิชาการ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้บทความถูกปฏิเสธได้แบบทันทีเลย ต่อให้เรามีงานวิจัยที่ดีเลิศแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าการนำเสนอไม่ถึงมาตรฐานเนี่ย โอกาสที่จะถูกปฏิเสธก็ยังสูงอยู่ดี นี่คือส่วนสุดท้าย แต่ก็สำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่างานวิจัยของเราเนี่ยคือเพชรเม็ดงามเลย แต่ถ้าการนำเสนอหรือการเขียนภาษาอังกฤษไม่ดีพอ มันก็เหมือนกับเราเอาเพชรไปใส่ในกล่องกระดาษเก่าๆอะครับ วารสารระดับโลกเขาคาดหวังคุณภาพการเขียนระดับเจ้าของภาษาเลยนะ ดังนั้นการให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจแก้ภาษาก่อนส่ง ไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ โอ้โห อันนี้เป็นกับดักเลยนะครับ ที่นักวิจัยหลาย ๆ คนพลาดกันบ่อยมาก ก็คือการเลือกบ้านให้บทความผิดหลัง หรือที่เขาเรียกกันว่า journal fit ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราทำวิจัยเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมแบบสุดยอดแหละ แต่ดันส่งไปวารสารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะ เป็นไงครับ คือเขาไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำถูกปฏิเสธตั้งแต่หน้าประตูเลย เพราะฉะนั้นการไปทำการบ้านศึกษาเป้าหมายของวารสารแต่ละฉบับให้ดีก่อนเนี่ยสำคัญสุด ๆ เลยครับ เทคนิคนี้มันเหมือนกับการเลือกคบเพื่อนเลยครับ การที่เราอ้างอิงงานวิจัยจากวารสารชั้นนำหรือ top tier เนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ประเมินรู้ว่า เฮ้ย เรากำลังอยู่ในวงสนทนาเดียวกับนักวิจัยระดับโลกนะ แล้วเราก็เข้าใจดีด้วยว่าประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการตอนนี้มันคือเรื่องอะไร เอาละครับ เราได้พูดถึงองค์ประกอบของบทความที่ดีเยี่ยมไปหมดแล้ว แต่ทีนี้มันมีอะไรที่เหนือกว่านั้นอีกไหม อะไรที่จะมาแยกบทความระดับดีเยี่ยมออกจากบทความที่สามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ และนี่คือเป้าหมายสูงสุดครับ การสร้างผลงานที่โดดเด่นจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ดีที่สุดในโลก บทความระดับท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไม่ได้แค่ต่อเติมความรู้เดิมอะครับ แต่มันคือการทุบบ้านหลังเก่าทิ้ง แล้วสร้างใหม่ทั้งหมดเลย สิ่งนี้เรียกว่าการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift มันคือบทความที่จะถูกอ้างอิงไปอีกหลายสิบปี และเป็นตัวกำหนดทิศทางใหม่ให้กับทั้งวงการเลยทีเดียวครับ เมื่อเราเข้าใจพิมพ์เขียวทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนมันให้เป็นแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ครับ เราจะมาสรุปทุกอย่างให้เป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้ทันทีเลย และนี่คือแผน สาม ขั้นตอนสู่ความสำเร็จครับ หนึ่ง. หาช่องว่างให้เจอ ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในช่วงเริ่มต้นไปกับการหาจุดที่เป็นของเราจริง ๆ สอง. คิดแบบผู้ประเมิน ตอนที่เขียนให้สวมหมวกของผู้ประเมินแล้วถามตัวเองตลอดเวลาเลยว่า เอ๊ะ ตรงนี้ยังไม่เคลียร์ หลักฐานยังอ่อนไป แล้วเราก็ชิงตอบคำถามพวกนั้นไปเลยในบทความของเรา และ สาม เลือกวารสารก่อนเขียน เพื่อให้เราปรับสไตล์และเนื้อหาให้ตรงเป้าหมายตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ทีหลังให้เสียเวลาครับ และสุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากไว้ก็คือ บทความวิจัยชิ้นต่อไปที่จะถูกสร้างขึ้นมา จะเป็นเพียงแค่เอกสารอีกชิ้นหนึ่งในกองมหึมา หรือจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง